Peeon Channel ค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาหาเห็ดปวกพี่น้อง มาเบิ่ง พี่ออนกำลังเห็น มานำมาเบิ่ง นำพี่ออนมาเบิ่งพี่น้อง พี่ พี่ กำลังเกิดพี่น้อง โอ้ย พี่ พี่น้อง พี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ พี่กำลังพ่นนะพี่น้องเนาะ ฮะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่ พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่เนาะค่ะ พี่ มีแต่ดอกจุ่มๆ พี่น้องเอ้ย พี่ งามงาม พี่น้อง ต้องคอยจิ้มเด้อค่ะ พี่ โอ้โห โถ พี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่ออนจิ้มขาดแล้วบ่พี่น้อง ยุงกะหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ย แต่งามๆ พี่น้อง พี่ มีแต่จุ่มๆ พี่ พี่น้องเอ้ย มา วันนี้ พี่ พี่น้องข้างในก็มี พี่ โอ้ย ขาดพี่น้อง พี่ นี่งามๆ เบิ่งหาเบิ่งอีกวันนี้มีอีกบ่ หาเบิ่งอีกพี่น้อง ไปบัดนี้เฮาไปหาต่อพี่น้อง ไปหาใหม่บัดนี้ พี่ออนก็พามาหาเห็ดอีกป่าหนึ่งเนาะค่ะ พี่น้อง ป่าเห็ดเฮา หกแดดจักหน่อยค่ะ ไป นี่พี่ออนพามา พาพี่น้องมาหาเห็ดกันค่ะมื้อนี้ เห็ดปวกเนาะค่ะ โอ้ย พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ พี่ค่ะ พี่ กำลังจุ่มๆ พี่น้องเอ้ย พี่ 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 โอ้ย พี่น้องเห็นบ่คะ พี่ เฮามาจิ้มกันเลยบัดนี้ มีแต่จุ่มๆ พี่น้อง พี่น้องเอ้ย เบิ่งให้เพิ่นจิ้มให้นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพี่ออนอัดเอง พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ พี่ นี่แต่ดอกงามๆ พี่กะต่าเฮาพี่น้อง พี่ โอ้ย พี่น้อง โอ้ย ตาอ่อนซ้อนค่ะ เฮ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกงามๆ ค่ะ พุ้นน่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ พี่น้อง พี่อันหม่องหนึ่งพี่น้อง พี่ ต้องหาเรื่อยๆ พี่น้อง นี่ นี่ นี่ค่ะ นี่ มาหาเห็ดกันเนาะค่ะมื้อนี้ มากันสามคนพี่น้องเอ้ย พี่ พี่ ดอกใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย พุ้น อุ้ย คักคักคัก
ขาตัวนี้
พุ้น ขาใหญ่แฮงเนาะ พุ้น โอ้ย อ้วนๆ ใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย พุ้น เพิ่งจะมาอันสองหม่องเด้อค่ะพี่น้องนี่ พี่น้อง เบิ่งความยาว ต้องเคลียร์คักๆ เลยพี่น้องค่อยเห็น ต้องนั่งเคลียร์คักๆ พี่น้อง พี่ เขาเอิ้นอุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ พี่ โอ้ย เพิ่นเบิดได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ขา
ตัวนี้เขาเจ้าเหยียบบ่จักขาหัก
เออ สงสัยมีคนเหยียบล่ะ เขาบ่เห็นพี่น้องเอ้ย เป็นบุญเฮาได้นี่เนาะ เขามาก่อนบ่เห็นพี่น้อง มาทีหลังเห็นพี่น้องเอ้ย
ปวดดอก
โอ้ย หาอีกพี่น้อง ต้องเคลียร์คักๆ เลยพี่น้อง ต้องลูบ ต้องเคลียร์นะพี่น้องเนาะ ไป บัดนี้เฮาย่างป่าใหม่ค่ะพี่น้อง ไปหม่องใหม่เนาะ หม่องนี้เบิดล่ะ ไปป่าใหม่ค่ะบัดนี้ พุ้นค่ะ เพิ่นนำหน้าไปก่อนเด้อค่ะ เพิ่นนำไปก่อนล่ะ ข้าวก็งามๆ พี่น้องเบิ่ง โอ้ย ข้าวก็งามคัก เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศพี่ออนไปหาเห็ดเบิ่ง เป็นเขาพี่น้อง เป็นเขาแล้วก็เป็นนา บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย พี่ พี่น้อง พี่เบิ่งบัดนี้มาเบิ่งเห็ดเฮาพี่น้อง พี่ มาใส่ร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาไปหานำกัน นี่พี่ออนได้ซ้ำนี่พี่น้อง พี่ออนไปได้สองหม่องเนาะ เบิ่ง มีแต่ดอกจุ่มๆ พี่น้องเอ้ย พี่ออนบ่ได้เลี้ยงนะพี่น้องเนาะ พี่ ของเพิ่นได้ซ้ำ มา เอาใส่กันเลย เทเรื่องเลย เฮาสิย่างกลับเถียงเลยพี่น้องบัดนี้ พี่ เฮาสิย่างเมือเถียงเลยบัดนี้ พี่น้อง เพิ่นได้ พี่ เพิ่นได้ดอกบานแน่นะพี่น้องเนาะ แต่ว่างาม พี่ ไป บัดนี้เฮากลับเถียง ไปขูดขาเห็ดกันนะพี่น้องเนาะ หน่อไม้กำลังป่งเลยพี่น้อง พี่ออนสับหน่อไม้ไปแกงนำบ่เนาะ พี่ หน่อไม้พี่น้อง เบิ่งหน่อไม้ ไปเบิ่งหน่อไม้กันเนาะพี่น้อง ว่ามีบ่ โอ้ย กำลังผุนพี่น้อง พี่ พี่น้องเอ้ย พี่ หน่อหนึ่ง โอ้ย เดี๋ยวพี่ออนสิมาเอา พี่ กำลังโผล่นะพี่น้อง ไป เฮากลับเถียงก่อนพี่น้อง บรรยากาศเถียงพี่น้อง บรรยากาศเถียงพี่น้อง พี่ พี่น้อง ฮอดเถียงแล้วค่ะ โอ้ย เมื่อย มื้อนี้เมื่อยพี่น้อง พี่ ได้กะต่าเนาะ ได้กะต่าหนึ่ง
เอาไปถุงมาถ่ายอีก ถุงมาสามถุง
กะต่าก็มีเด้อพี่น้องมัน
มีที่เก็บมาแล้วก็มี
ตัวเก็บไว้แล้วก็มีพี่น้อง พี่ วันนี้พี่ออนสิขูดขาเห็ดแล้วพี่น้อง นี่ พี่ออนหามา พี่หาส่งเช้านะพี่น้องเนาะ พี่ พี่ออนขูดไปเรียบร้อย พี่ พี่น้อง ขูดไปเรียบร้อยแล้ว บัดนี้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กะมักกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ออนแหน่เด้อค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจพี่ออนเฮ็ดคลิปต่อ สวัสดีค่ะ